คุย
ขนาดว่าแม่นว้าแม่นมากินเมี่ยมครับมื้อเนี่ย
เอา เร็ว
มันเมี่ยมเอาเพิงเดียว โอ้ มันมี
เอามีดมาแชะเอาหัวน้ำนะ
อันบ่แม่นหมีนะครับนี่คนครับเพิ่นมาเอาเมี่ยมครับเมี่ยมหรือเพิงวะ
เพิง
เพิงโอ้ บ่แม่นหมีนะครับเด้อนี่คน
อาจารย์มาใส่
อาจารย์มาใส่อาจารย์ หากินง่ายครับเพิ่นเลี้ยงเอาตัวนี้เพิ่นเกษตรกรดีเด่นตัวเนี่ย
โอ้ยพอไหม ต้อง พอไหม เอ๊ะท้อเราบ่รับไล่ก็บ่ กูจะลองเปิดไปเบิ่งเราอยู่สวน ว่ารถบ่อยู่บ้าน
ไปแล้วอยู่เลย
เรามากิน
ได้ เอ๊ะลงแม่ครับ
หลับเลย